มารับตัว
พอเธอขอคืนจากแม่ แม่ก็ยื่นเงินให้พร้อมกับควักมีดปังตอออกมา และบอกลูกสาวว่าเอาไปสิถ้าเธอกล้านะ เมื่อเธอเห็นอย่างนั้นก็คงต้องเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
ถือ
เขาได้โชว์มายากล
เขาก็ถือเฮือแล้วถือเฮือทำงานไปจัดเอา
แล้วสุดๆอ่ะก็ไม่ต้องนั่ง
แล้วมันก็คือสาระแม่เฮานั้น
แอบแบวมากไงแอบแบวมากก็ลงไป
นี่เขาว่าเอาน้ำมันของที่ไปเจ้ามือใกล้เขาก็ เรื่องมาที่
หมอไม่น้องเก่งมากเขาเป็นผู้บัตร
มันจะคุยกับเขาอะไรวะ
โอ้โหลาเก้ลาเก้เป็นไร
คุยกับเรื่องเดียว
เป็นดีว่าทำไมมันจ้องอย่างนั้น
มันเรื่องใส่หัว
คือผีแต่ละตัวมันแบบมันมาเอาฮาพี่มันมาตบแปะแล้วมันก็ไป
คดีมันคดีเขาไม่ดีก็เรื่องของเขา
ดื่มเพียงครั้งเดียว อาการปวดเมื่อยหายสนิท กระดูกและข้อแข็งแรง
ไม่ให้ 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 ทะเลสีดำ และในที่สุดก็เป็นรอบจับมือสองคนสุดท้ายค่ำคืนนี้ผู้ที่จะ
ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณลุงคุณป้าที่มีปัญหา
ปลานี้มันจะมีกระดูกข้างเดียวนะ ข้างนี้มันสิสุดชีวิตนะ ข้างนี้มันสิยาว แต่หน้ามันคือกัน
โอ้ยปวดหลังอ้าวเชอรี่อ้าวน้ำอยู่กลุ่มนี้เองเหรอใช่มึงปวดหลังอ่ะพี่นะเดี๋ยวเขาไป
อ่ะเดี๋ยวก่อน
เขา
เอาน้ำมาเขาได้ไหม
ไม่คุณกับที่ดูแห้งที่แต่ ไม่ได้เขา